เรียนคณะกรรมการการประกวดคัดเลือกข้าราชการดีเด่น คนดีศรีปฐมภูมิ ข้าพเจ้าขออนุญาตนำเสนอ ประวัติส่วนตัว นาย Damrong Seerasungnern ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ปฏิบัติราชการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกระเบื้องน้อย ตำบลหนองชัยศรี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ อายุ 51 ปี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2538 ระยะเวลาปฏิบัติราชการ 29 ปี การศึกษาสูงสุด ปริญญาสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขา สาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สมรสกับนางสุรินทร์ ศรีละสูงเนิน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ มีบุตรชาย2คน บุตรคนที่ 1 รับราชการครูผู้ช่วย โรงเรียนนิคมวิทยาจังหวัดระยอง บุตรคนที่ 2 กำลังศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม การครองตน ประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนา เข้าวัดฟังธรรมตามโอกาส ร่วมพิธีในวันสำคัญทางศาสนาทั้งในและนอกพื้นที่ รักษาสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นไทย ปลูกฝังบุตรให้มีจิตสำนึกที่ดีงาม มีความรับผิดชอบ รู้จักรักษาระเบียบวินัย รักในสถาบันของชาติ เข้าร่วมปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา รักษาและปฏิบัติตามระเบียบวินัยและกฎหมาย เป็นผู้รับผิดชอบกลุ่มงานบริหารสาธารณสุข งานกฎหมายสาธารณสุข ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดความประหยัด ประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องสุจริต ขวนขวายใฝ่หาความรู้ให้เกิดรายได้เพิ่มพูนขึ้น เป็นผู้บริจาคโลหิตให้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย และแจ้งประสงค์บริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาดไทย การครองคน เป็นผู้มีความสามารถในการประสานสัมพันธ์ และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา และผู้มารับบริการในหน่วยบริการ วางแผนระบบฐานข้อมูล ร่วมกับท่านนายอำเภอหนองหงส์ในการควบคุมป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อพัฒนาระบบโปรแกรมการขออนุญาตจัดงานต่างๆ ในช่วงการระบาด ได้นำเสนอผลงานวิชาการของชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทย เรื่องการพัฒนาระบบการขออนุญาตจัดกิจกรรม หรือพิธีการทางสังคมตามประเพณีนิยม ในสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 แบบออนไลน์ด้วย e-signature การครองงานใช้หลัก4 ป.หลักในการครองงาน โปร่งใส เป็นธรรม ประหยัด ประสิทธิภาพ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ วางระบบการทำงานด้วยการใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในงานหลากหลาย เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าหน้าที่ในสังกัดของตนเอง และหน่วยงานระดับอำเภอ จังหวัด เช่น การจัดทำเว็บไซต์ของหน่วยงานเพื่อเผยแพร่ผลงาน การเชื่อมลิงก์หน่วยงานอื่น ๆ เพื่อบริการบุคลากร โดยได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ และเป็นวิทยากร ทั้งในระดับตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ คณะกรรมการระดับจังหวัด เช่น พัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ การบริหารและจัดหาคอมพิวเตอร์ ประจำสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ เลขานุการกิจสมัชชาสุขภาพจังหวัดบุรีรัมย์ การขับเคลื่อนการกำกับติดตามและประเมินผลจังหวัดบุรีรัมย์ ระดับประเทศได้แก่ คณะทำงานพัฒนาหลักสูตร อสม.นวัตกรสังคม สำหรับการเรียนออนไลน์ เป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน เช่น ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองหงส์ ที่ว่าการอำเภอหนองหงส์ ระดับจังหวัดบรรยายเรื่องเทคนิคการนำเสนอผลงานวิชาการอย่างมืออาชีพ การออกแบบรายงานด้วย Google Data Studio ระดับภาคบรรยายเรื่องการประยุกต์เทคโนโลยีดิจิทัลในการพัฒนาตำบลจัดการคุณภาพชีวิต ตำบลวิถีใหม่ปลอดภัยจากโควิด -19 จัดโดยศูนย์พัฒนาการสาธารณสุขมูลฐาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น ระดับประเทศ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข ได้แก่ การประชุมปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตร อสม.นวัตกรสังคม และหลักสูตรแกนนำขับเคลื่อนตำบลจัดการคุณภาพชีวิต การประชุมเชิงปฏิบัติการเรียนรู้และเสริมพลังตำบลจัดการคุณภาพชีวิต ความขยันและภาคเพียรในการทำงาน ใช้หลักคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการในการทำงานคือ มีความขยัน ความประหยัด ความซื่อสัตย์ วินัย ความสุภาพ ความสะอาด ความสามัคคี และมีน้ำใจ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และการพัฒนานวัตกรรมในการทำงานในระดับจังหวัด อาทิ ริเริ่มการพัฒนาโปรแกรมคำนวณเงินในการพิจารณาเลื่อนเงินข้าราชการในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับมอบหมายจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ในการ demonstrate ระบบการวางระบบการเฝ้าระวังควบคุมโรคโควิด -19 ให้กับหน่วยงานในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ การปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ร่วมกิจกรรมในวันราชพิธีต่างๆ ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และมีจิตสาธารณะ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ ผลงานเด่น ประกาศนียบัตรทีมหมอครอบครัวตำบลหนองชัยศรี จังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลชนะเลิศขวัญใจประชาชน ระดับประเทศของเขตสุขภาพที่ 9 ในการประกวดคลิปสร้างสรรค์ ทำปฐมภูมิแล้วได้อะไร ประจำปีงบประมาณ 2565 จากกระทรวงสาธารณสุข รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับกระทรวง ประกวดนำเสนอคลิปวิดีทัศน์ผลงานวิชาการและนวัตกรรม ชื่อผลงานนวัตกรรม ชุดกระเป๋าสาธิตพิชิตปวดเมื่อยด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น โล่เชิดชูเกียรติ Green and Clean Hospital Challenge และ Green and Clean Sub-District Health Promoting Hospital โดยศูนย์อนามัยที่ 9 นครราชสีมา องค์กรสมรรถนะสูง MOF4T เขตสุขภาพที่ 9 ปีพุทธศักราช 2566 ผลงานนวัตกรรม โล่เกียรติคุณ มีผลงานวิชาการดีเด่น ระดับกระทรวง และตีพิมพ์ในวารสารวิชาการสาธารณสุขจำนวน 3 เรื่อง รางวัลโครงการประกวดการใช้งานแอปพลิเคชัน อสม.ออนไลน์ 3 ปีซ้อน คติพจน์ที่ยึดถือในการปฏิบัติงาน อย่าพยายามเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่จงพยายามเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า ด้วยทักษะและปัญญาปฏิบัติ ปณิธานความดีที่จะปฏิบัติต่อไป ข้าพเจ้าตั้งปณิธานไว้ว่าจะเป็นผู้บริหารที่มีคุณธรรม ประสานสัมพันธ์ ทำงานเป็นทีม แบบกัลยาณมิตร รอบรู้ สู้งาน เพื่อนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายของการบริการที่ได้ตามมาตรฐาน จะใช้ความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อน พัฒนาในหน้าที่ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ ขอบคุณครับ